ก่อนเสียชีวิต
คิดจะให้ข้าแต่งกับบุรุษที่ไม่เคยเห็นหน้า ไม่มีทางหรอกต่อให้เขาขนาดชวนอ่องแล้วอย่างไร
หากไม่อยากตายก็อย่าร้อง
ท่านเป็นใครกันแน่ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกัน ท่านตื่นก่อน นี่
ข้ายังไม่กลัวเจ้าจะกลัวอะไร หากเจ้ากล้าวิ่งหนี ข้าจะฆ่าเจ้าเสีย หลอกง่ายจริงๆ พูดอะไรก็เชื่อ หยุดร้องได้แล้ว เจ้าชื่ออะไร
ซูเหยียน
หิวหรือไม่
อืม
ข้าไปหาอะไรให้กิน
อืม
ดียิ่งนัก ท่านยังมีชีวิตอยู่
ฮะ
ท่านบาดเจ็บหรือไม่
หากข้าขาดเจ้าไปจะตายงั้นเหรอ
ไม่ได้หมายความเช่นนั้น ทางเข้าวังมีคนดักซุ่มตลอดทาง ต้องมีคนขัดขวางท่านแน่
ยิ่งอันตรายก็ยิ่งน่าสนใจ เมืองหลวงนี้ ข้าจะไปให้ได้
แต่ว่า
อ๋อ มีของกินหรือไม่ มีของกินหรือไม่
คือ
ทั้งวันข้าน่ะยอมใจลูกพี่จริงๆพื้นที่กันดารเช่นนี้รั้นแต่จะหาฮูหยินค่ายโจรให้ได้แม้แต่หนูตัวเดียวยังไม่เห็น
เฮ้ย นั่น
โห
นั่นไงปรากฏตัวแล้วนั่นไง
ไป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 
ไปไป
ไปคนงาม
หายไปไหน
เชิญนายท่านตามสบาย
ไป นั่งลง มา
นายท่านเชิญ ตามสบาย
ข้าจะบอกเจ้าให้นะ หลังจากตัวนางกลับไปรีบล่ามไว้ซะ ขังไว้ในห้องเก็บฟืน
ทำไมไม่หันเนี่ย
ทำตัวดีๆ
แล้วก็
พวกพี่ชาย ข้าอยากกินมันเผาอ่ะ
ฮะ ที่กันดารเช่นนี้ข้าจะหามันเผามาจากไหนฮะ ดื่มเสร็จหรือยังเสร็จแล้วก็รีบไปอึดอัดจืดญาติ
ท่านพี่นางเป็นถึงคนที่หัวหน้าชื่นชอบต่อไปต้องอยู่ในหัวเราสองคน พวกเราต้องดีกับนางหน่อยนะ
อ๋อ
นี่
ข้ารู้นะ <laughs> ผู้หญิง เชิญท่านดื่มชา ดื่มมาอยากกินมันเผาเหรอกลับถึงค่ายข้าจะเผาให้เองเลยดีไหมดีไหม
ข้าไม่อยากกินแล้ว
หากไม่อยากกินเราก็กลับค่ายกันไปกลับค่าย
ไป
นี่
เรากลับค่ายกัน
ไปกันนะไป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 ที่ ดุย
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านเห็นคนแล้วไม่ช่วย ยังตามมาถึงนี่ คิดชั่วร้ายอะไรอยู่
สถานที่น่าสนใจเช่นนี้ เหตุใดข้าจะไม่มา
ท่าน
พอจะพาข้ากลับค่ายด้วยได้หรือไม่ ข้าออกเดินทางก็เพื่อหาที่พึ่งพิง ดูพวกพี่ชายดูก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา สง่าดังหยก วรยุทธ์เลิศล้ำ
<laughs> ที่ค่ายกำลังขาดคนพอดี ไปด้วยกันสิ ไปด้วยกันนะ
ใช่
ไปไปไป
ไปไป
ไปไป
ไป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 ด้วยกันเลย
ท่าน
ใครให้พาฮูหยินไปไว้ห้องเก็บฟืนฮะ
ข้า
พวกไร้ประโยชน์เฮ้ย ฮูหยิน <laughs> ฮูหยิน <laughs> ฮูหยินโอ้ยทำน้อยเนื้อต่ำใจแล้วต้องโทษลูกน้องข้าที่มันไร้สมองทำให้เจ้าต้องลำบาก <laughs> เหนื่อยหน่อยนะฮูหยิน <laughs> อ้าวนี่
หากข้าตายเขาก็ไม่มีทางอยู่ต่อเพียงลำพัง
เจ้าเป็นใครกันน่ะ กล้าแตะต้องฮูหยินข้า
หากข้าตายข้าจะลากท่านไปด้วย
หัวหน้า ท่านเห็นไหมเป็นฮูหยินที่โอบกอดข้าก่อน
เด็กๆ
เอ้ยหัวหน้าราตรีวสันต์มีค่าพันตำลึงทอง อย่าให้ข้าทำท่านเสียเรื่องเลย
<laughs> พูดดีมีเหตุผลมีเหตุผลมีเหตุผล ไปเถอะไป ไปกันเถอะไป
ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย
ไปเถอะหน้า
หากข้าเกิดเรื่องท่านก็อย่าคิดว่าจะรอด
เร็วเข้า เร็วเข้า
เจ้านี่ มีอะไรเกี่ยวข้องกับฮูหยินจริงๆสินะ
นางบอกหรือ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ นี่
นางตีเจ้าหรือ
โอ้ยโอ้ย พูดมา เจ้าเป็นอะไรกับฮูหยินกันนะฮะ
น่าสนใจนี่ เจ้าตีผู้อื่นเป็นด้วย จริงสิ นางพูดว่าอะไรหรือเจ้าพูดอะไรนางถึงลงไม้ลงมือกับเจ้า นางยังไม่เคยตีข้าเลย
คนบ้าเจ้าบ้าไปแล้วเด็กๆ
เฮ้ย
รีบพาข้าไป
ดีมาก คนมาครบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ลูกตีก็หนักเกิน โอ้โหเจ็บนัก
ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้
ข้ามาช้าไปท่านอ๋อง
ท่านอ๋องไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่
ท่านอ๋องสบายดี
นะ
แต่ให้เรารีบกลับไปรายงานตัว
จำชื่อผู้มีพระคุณให้ดีหวียวน ข้าจะกลับมาทวง
ไป ไปแล้วเข้า เบามือหน่อย โอ้ ชีวิตโอ้ยอะไรลูกนี่เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ที่แท้ เขาก็เป็นคนใต้บัญชาหนานชวนอ๋อง
ได้ยินว่าตาเฒ่าจับคู่ให้ข้าอีกแล้ว ปฏิเสธไป
สายตาเขาเฉียบแหลมนะถ้าไม่ลองดูก่อนดิ
สตรีที่ข้าชอบข้าจะขอนางแต่งงานเอง
หวานเอ๋อปกติเจ้ามีแผนในใจมากมายเหตุใดกับเรื่องเหยียนเอ๋อเจ้าจึงเลอะเลือนเช่นนี้
แต่งงานเป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวพันถึงความสุขชั่วชีวิตให้นางแต่งไปแดนใต้แสนไกลผูกชีวิตกับบุรุษที่ไม่เคยพบหน้ามาก่อนได้เป็นการทำร้ายนาง
สมรสครั้งนี้ฝ่าบาทเป็นผู้กำหนด มิใช่สตรีอย่างเจ้าจะโต้แย้งได้
ท่านพ่อข้า
หวานเอ๋อ ท่านพ่อตา หวานเอ๋อและเหยียนเอ๋อรักใคร่กันอย่างยิ่ง อย่าได้กล่าวโทษนางอีกเลย
เฮ้ย
หวานเอ๋อ เจ้าบอกข้ามา เจ้าพาเหยียนเอ๋อไปซ่อนที่ใด
แต่ไรมาหม่อมฉันคิดว่าองค์ชายไร้ความรู้สึก แต่ว่าเมื่อเอ่ยถึงเหยียนเอ๋อ กลับเห็นความขี้ขลาดและน้อยเนื้อต่ำใจในใจท่าน ช่างน่าขบขันยิ่งนัก
เจ้าช่างชอบพูดจาล้อเล่นเสียจริง
เหยียนเอ๋อ พี่ไม่อยากแย่งชิงกับเจ้า หากเจ้าเปลี่ยนใจหนีไป จะไม่มีผู้ใดขวางแน่นอน
ท่านเสนาบดี มีคนพบคุณหนูรอง ใกล้เขาหลานเฉิงขอรับ
เจอตัวแล้วก็พากลับมา
ขอรับ ผู้น้อยมีเรื่องไม่เข้าใจ จวนเสนาบดีเรามีแรงสนับสนุนจากองค์รัชทายาทแล้วไม่ใช่เหรอเหตุใดท่านจึงต้องเอาใจอ๋องแดนศักดินาคนหนึ่ง
เจ้าจะเข้าใจอะไร นานชวนอ๋องนะแม้จะกลับเมืองหลวงน้อยครั้งทว่าเจนสงครามชนะศึกแต่วัยเยาว์ ครั้งนี้ฝ่าบาทป่วยหนัก ทั้งยังสงสารเรียกตัวกลับมาอย่างลับๆ ต่อไปใต้หล้าจะเป็นของผู้ใด ก็ยังไม่แน่ชัด
ท่านเสนาหลักแหลมนัก
อิงเหริน เมื่อกลางวันหม่อมฉันพูดแรงเกินไป
เหยียนเอ๋อ เหยียนเอ๋อ
เหตุใดในใจท่าน ตั้งแต่ต้นจนจบถึงมีแต่เหยียนเอ๋อ
ได้ข่าวเหยียนเอ๋อแล้ว ใช่หรือไม่?
เป็นกษัตริย์แต่จิตใจไม่โหดเหี้ยมแบบกษัตริย์ เป็นสามี ก็ทรยศต่อคนที่รักอีก ไม่กลัวสุดท้ายจะไม่เหลือสิ่งใดหรือ อิงเหริน เหตุใดจนท้ายที่สุด ข้าก็ยังเข้าไปอยู่ในใจท่านไม่ได้
เย็นเอ๋อในที่สุด
คารวะพี่เขย พี่หญิงเล่า
เย็นเอ๋อ <coughs>
พี่หญิง พี่หญิง
เจ้ากลับมาแล้วหรือ
ข้าคิดถึงพี่หญิงก็เลยกลับมา
ข้าอยากให้โอกาสเจ้าได้เลือกใหม่อีกครั้ง แต่เหตุใดเจ้าจึงกลับมาอีก
กลับมาก็ดี ดียิ่งนัก
คุณหนูรองสกุลซู เป็นเจ้านี่เอง
ฮะ
เสด็จพี่ นี่คือสตรีที่ข้าเอ่ยถึงในจดหมาย
เดี๋ยว
ชีวิตนี้ข้าจะแต่งกับนางเท่านั้น
ท่านพูดเหลวไหลอะไรพี่หญิงไม่ใช่นะ พี่หญิง
อายวน เจ้าเพิ่งให้เสด็จพ่อยกเลิกงานสมรส วันนี้กลับจะแต่งกับนาง เสนาบดีซูมีตำแหน่งเช่นไร ใช่ผู้ที่เจ้าทำเป็นเล่นได้เหรอ
เสด็จพี่ เพราะข้าไม่รู้ว่านางคือสตรีที่ตาเฒ่าจัดแจง แต่ว่ารู้ตอนนี้ก็ไม่สาย ผู้ที่ข้าจะแต่งด้วย ไม่ว่านางจะเป็นใคร ข้าก็จะแต่งด้วย กับตาเท่านั้น ข้าย่อมมีวิธี
หยินเอ๋อ ก่อนหน้านี้จะหนีงานแต่ง เพราะอีกฝ่ายคือหนานชวนอ๋อง แต่บัดนี้ เจ้ากลับสนิทสนมกับเขา ที่แท้เจ้าคิดอย่างไร
พี่หญิง ที่ข้าหนีงานแต่งเพราะไม่อยากแต่งกับคนไม่รู้จัก ต่อมาพบเขาระหว่างทาง ข้าไม่รู้จริงๆว่าเขาคือใคร ยิ่งไม่รู้ว่า เขาก็คือหนานชวนอ๋อง
เช่นนั้น เจ้าชอบเขาหรือไม่
จำชื่อผู้มีพระคุณให้ดีหวียวน ข้าจะกลับมาทวง
ก็ไม่เกลียด แต่ข้าชอบพี่หญิงมากกว่า
เจ้านะ รู้จักแต่พูดคำหวาน
พวกเราจะไม่แยกกันอีกแล้ว
ได้ ไม่แยกจากกันอีก ความคิดหลู่กัวกงเกินคาดเดาจะล้ำเส้นไม่ได้แม้แต่น้อย ทรงคิดว่าได้อำนาจกองทัพบางส่วนแล้ว ตำแหน่งรัชทายาทนี้ จะเป็นของพระองค์แน่แล้วงั้นหรือ ช่างน่าขันยิ่งนัก ตราพยัคฆ์กองทัพ ผู้ใดในล่าไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาต้องการคือบัลลังก์ พระองค์ว่า นานชวนอ๋องกลับมาแล้ว หากเขาล่วงรู้ว่า องค์ชายจะยกแผ่นดินให้ผู้อื่นเพื่อเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตร เขาจะคิดอย่างไร
เจ้าหมายความว่าเช่นไร
องค์ชาย หากพระองค์เชื่อใจหม่อมฉัน เรื่องหลังจากนี้ ให้เป็นหน้าที่หม่อมฉันเถอะ
ร่างกายเจ้าสำคัญกว่า รักษาตัวก่อน วานเอ๋อไม่ชอบขม จะไว้ว่ายามป้อนยานาง ให้นางกินลูกอมกุ้ยฮวาด้วย
พระชายาดื่มยาก่อน ขมเหลือเกิน คิดไว้แล้วว่าพระชายาจะปฏิเสธ องค์ชายสั่งข้าให้นำลูกอมกุ้ยฮวามาด้วย หยิบกระดาษมาให้ข้า เพคะ ถึงซูเหยียน แม่นม เราให้ถึงเวลาสมควรส่งจดหมายนี้ให้ซูเหยียน ต้องมอบให้นางด้วยตนเอง เหตุใดพระชายาต้องทำเช่นนี้ องค์ชายทรง
เจ้าเป็นบุตรีเสนาซู เต็มใจแต่งกับข้าจริงเหรอ องค์ชายที่ไร้อำนาจ ไร้กำลังเช่นนี้
หลายปีมานี้ พระวรกายฝ่าบาทย่ำแย่ลง ราชสำนักแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเรียบร้อยแล้ว หากข้าไม่แต่งก็คงไม่ได้ เทียบกับให้ผู้อื่นมาบีบบังคับ มิสู้แต่งกับคนที่ข้าชอบ
เจ้าชอบข้าเหรอ
ความรักที่ให้ไป ไม่ใช่พูดสองสามคำก็เอาคืนกลับมาได้ ข้าติดตามเขามาครึ่งชีวิต แต่งกับเขา ข้าไม่เสียใจ พระชายา แม่นม นึกไม่ถึงว่า ลูกอมนี่ จะขมเพียงนี้